วันนี้จะ มาแนะนำ กระบวนการขยายพันธุ์ของบวบหอมนะครับ วิธีธรรมชาติของมัน อันนี้ในรูนี้จะมีเม็ดบวบที่สุกแล้วพร้อมขยายพันธุ์นะครับ เนี่ยจะเอามาเนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ อันนี้เอาไว้น้องบอสเอาไปเอาไปปลูก โอเคหมดแล้วเอาไปได้เลยลูก <coughs> คือ บวบหอมมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อมันสุก มันก็มีเนื้ออยู่ข้างใน เมื่อมีเนื้ออยู่ข้างในแล้วก็มีเปลือกหุ้มอยู่ และเมื่อสุกนะครับ เมื่อสุกได้ที่ เม็ดทั้งหมดมันก็จะร่วงมาอยู่ในส่วนที่เป็นก้นนะครับ มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ อยู่อยู่แบบนี้แล้วก็มีเปลือกหุ้ม แล้วเมื่อโดนโดนแดดโดนฝน ไป สักระยะหนึ่งนะครับ มันก็สุกเต็มที่ แต่บวบนี่ขั้วมันจะเหนียวนะครับ มันจะไม่ไม่หลุดจากย่านมันเลย แต่มันหลุดมากองอยู่ที่ในส่วนนี้นะครับ นี่ส่วนด้านล่างสุด แล้วก็มีเปลือกหุ้มอยู่ ครั้น เวลาล่วงล่วงเลยมาเป็นเดือน เปลือกโดนแดดโดนฝน แล้วเปลือกจะค่อยๆเปลือยยุ่ย ในเมื่อเปลือกเปลือยยุ่ย เม็ดมันก็จะ หลุด ออกมานะครับทุกท่าน เม็ดมันก็จะหลุดออกมา อันนี้เราไปเก็บมานะครับ เราไปเก็บมา ก็มาสาธิตให้ทุกคนดู เห็นไหมครับ เนี่ย แต่อันนี้มันสามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับ ชาวบ้านเขาจะเอาไป แช่น้ำแล้วก็บีบให้นิ่ม และใช้ในการถูผิวได้นะครับ อันนี้ ปลอดสารเคมีแน่นอนนะครับทุกท่านเนี่ย เนี่ยสามารถเอาไปชุบน้ำและบีบ มันปลอดสารเคมีแน่นอน และก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ เอาไปใช้ประโยชน์ได้จริงๆเลย นะครับ เนี่ยเนื้อ เนี่ย ในห้างก็มีขายนะครับทุกท่าน ในห้างก็มีขายเพราะเขาเห็นว่ามันมันมีประโยชน์ มันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ <coughs> ขออภัยนะครับ แต่ว่าแต่นั่นแหละ คนเราส่วนใหญ่ สารที่ได้มาจากธรรมชาติ มันอาจจะไม่สวยงาม มันจะไม่โดนใจ ทุกคนก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยใส่ใจที่จะ เลือกหามาใช้ ทั้งทั้งที่มันมันปลอด นะครับทุกท่าน นี่แหละนะครับก็คือเรื่องของ บวบเปลือกมัน ถ้าชื่นชอบ กดถูกใจ ถ้าเป็นช่องที่ให้กดติดตามด้วยนะครับทุกท่านขอบคุณกันด้วยผมทศพรแก้วอินฝากไว้ด้วยนะครับช่องร่วมใจนิวร่วมใจ Channel สวัสดีครับ